สวัสดีครับพบกับดูนะครับกับช่อง KNOW Name ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก KNOW Name ทุกๆท่านถ้าใครหามินิที่แต่งเรียบร้อยแล้วสภาพสวยๆคันนี้ไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวงดูมาพร้อมกับมินิโฉม F56 เป็น Cooper S แต่ง JCW ทั้งคันเลยรถคันนี้เป็นรถปี 2014 เลขไมล์ 72,000 แต่งไป 400,000 กว่าวันนี้เราขายแค่ 1,590,000 บาทครับผม แต่งเต็มขนาดไหนสภาพสวยยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเจ้า F56 คันนี้นะฮะโอเคคันนี้เป็นแบบฝากระโปรงแบบดึง2ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาหาเขี้ยวให้ลำบากนะครับนะก็งัดขึ้นได้เลย นะฮะ เครื่องยนต์นี่ Twin Power Turbo คุ้นๆกันไหมครับ เราก็จะเห็นใน BM ซึ่งตอนนี้เนี่ยมินิก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือ BMW นะครับผมตอนนี้ BMW หลักๆแล้วก็จะมี 4 บริษัท อันแรกเลยก็คือ BM เนาะ 2 ก็คือ Mini 3 ก็คือ Rolls-Royce แล้วก็ 4 คือ BMW i ที่เน้นผลิตในส่วนของพวกรถไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับก็ถือเป็นซับแบรนด์นะฮะ โอเคคราวนี้มาดูสภาพกันดีกว่านะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับผมสภาพรถเอี่ยมๆอย่างที่บอกคันนี้รถน้องชายทุกเอง นะฮะ ครับก็รายละเอียดของเครื่องนะคันนี้ได้เครื่องเบนซิน 2,000 cc นะครับ Twin Power Turbo ก็คือมีเทอร์โบเครื่องสเปคแรงม้า standard ก็คือ 192 แรงม้า tune up เป็น 211 ขับสนุกยิ่งขึ้นนะครับเร้าใจมากขึ้น นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองมากกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ ได้คู่กับเกียร์ 6 speed นะครับผม ก็ แบบ Steptronic ของ BM เขานั่นแหละนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ารอบคันมีอะไรบ้างที่ลูกบอกแต่งเต็มเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า
นะครับ
Cooper S เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนะเอาแบบภายนอกเห็นชัดๆไฟหน้าก็เป็น LED นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะนี่เริ่มชิ้นแรกเลย ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ ให้ดูงามๆนะครับผมห้องเครื่องเราดูกันไปแล้วเมื่อกี้เนาะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบชมินินะครับ สัญลักษณ์ตัว S ก็คือโชว์ว่าเป็น Cooper S เป็นตัวแรงของเขานะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังเราก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ ถัดมานะครับ จุดเด่นของรถทุกคันก็คือล้อ BC Forge นะครับ ได้ล้อ Forge นะ ขอบ 18 ยางเป็นปี 19 นะครับ เป็นไซส์ 225 40 นี่เลยซูมเข้าไป นะครับคาลิเปอร์ชุดเบรก เซาะร่องนะครับของ JCW หรือ John Cooper Works John Cooper Works เนี่ยก็คือชุดแต่งของมินินะครับ อย่าง BM ก็มีชุด M Benz ก็มี AMG ถ้าเป็นมินิจะเป็น John Cooper Works นะครับ หรือย่อๆว่า JCW นะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ตัว S นะฮะ นี่ครอบกระจกลายตารางหมากรุกนะครับ คันนี้ก็เป็น panoramic glass roof ด้วย เปิดตอนอากาศดีๆ อากาศเย็นๆนะครับ ไม่ใช่ตอนไปเที่ยวเนาะ ถัดมาสเกิร์ต สเกิร์ตข้างคาร์บอน นะครับ สวยๆ ล้อหลังคาลิเปอร์ก็คาลิเปอร์แต่งเหมือนกัน ถัดมาด้านหลัง รุ่นนี้เนี่ย เดิมไฟเขาไม่ใช่ไฟลายธงยูเนียนแจ็คนะครับ น้องชายดูก็ซื้อเปลี่ยนซะนะฮะสวยขึ้นนะครับ ใหม่ขึ้นนะฮะเป็น LED ทรงธงอังกฤษนะครับผม ด้านล่างนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์เนาะ ท่อไอเสียออกกลาง นะครับ ท่อก็ท่อแต่งนะฮะ ชมกันชัดๆนะครับ นี่ John Cooper Works ปรับเสียงได้ด้วยนะครับ มี Track Mode ด้วยตัวปรับเสียงอยู่ในรถนะฮะ โอเคนะครับ ด้านขวาก็จะเป็น Badge Cooper S แบบนี้นะครับผม ดูช่องเก็บของกันสักนิดนึง เปิดมาลืมบอกว่าคันนี้โช้ค KWV3 นะครับ แล้วก็มี Toolkit ให้ด้วย ปรับตั้งได้นะครับ เป็นสไตล์ปรับเกลียวเนาะ ด้านล่างตรงนี้ก็ ช่องเก็บของเล็กๆนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นรถไม่ใหญ่นะ ถ้าจะเพิ่มพื้นที่เก็บของก็พับเบาะเอาแล้วกัน เบาะหลังพับได้2ตอน นะครับ พอพับไปแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางได้ เพราะฉะนั้นเดินทางไปไหนมาไหน2คนพร้อมสัมภาระจะกำลังดีเดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะเข้ารถคันนี้เป็น smart key แล้วนะครับ ก็จะกดที่ตรงสวิตช์ตรงนี้นะฮะในการล็อก หรือปลดล็อกนะครับผม ตอนนี้ปลดล็อกนะครับ กระจกเป็น frameless สไตล์สปอร์ตนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งเป็น สีดำเงานะครับผมถ้าของบางยี่ห้อก็เรียกเป็น Piano Black เรียก Black Gloss เราภาษาไทยแล้วกันเนาะสีดำเงานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับ เนี่ยมือเปิดปิดน่ารักมากเลยนะครับ ปุ่ม ปลดล็อกกับล็อกรถนะครับ ให้ดูสภาพข้างในนี่ฝาที่เปิดฝากระโปรงหน้าเป็นดึง2ครั้งแล้วนะครับตรงนี้เป็นปุ่มเกี่ยวกับไฟต่างๆนะฮะ ทุกอย่างมินิมอล เน้นเล็กกระทัดรัด แล้วก็ modern ตามสไตล์มินินะครับ คันนี้ เบาะปรับมือนะครับหน้าปรับมือล้วนๆ นะฮะโอเคสปอร์ตปรับมือ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เข้ามานั่งในรถกันแล้วที่จะสุดแสนกระทัดรัดนะครับ ตามสไตล์มินิเนาะ โอเค กุญแจก็เป็นกลมๆแบบนี้ เป็น smart key แล้วนะครับ ก็พกไว้กับตัวเลย แล้วก็มาสตาร์ทตรงนี้นี่ ปุ่มสตาร์ทอย่างกับยิงจรวด missile นะฮะเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ท นะครับ พัดลมนิดนึงเสียงพัดลมดัง ครับเป็นเสียงเช็คนะครับ โอเค นะฮะคราวนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้มี Cruise Control ให้ มี Paddle Shift ให้นะครับ ซ้ายขวาเนาะ ด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Voice Command รับสายนะครับ วางสาย ปัดน้ำฝน นะครับ อยู่ด้านขวาเป็น auto นะครับ ไฟหน้าก็ auto นะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นปุ่มไฟเลี้ยวนะครับ เลขไมล์ 72,000 นะครับ เอาลืมให้ดู เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ แต่โลโก้ Harman มันมาแปะตรงนี้นะครับ กับตรงในส่วนของลำโพงด้านหลัง นะครับ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนี่ จอนะครับ นะก็เป็นจอควบคุมเนาะ ใช้ เขาเรียกว่า interface เดียว กับ BMW นั่นแหละนะครับผมใช้สมองกลชุดเดียวกัน หน้าตาจะเปลี่ยนกันไปนิดหน่อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Air 2 โซนนะครับ แยกซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มต่างๆ ก็จะเป็น Park Sensor Auto Start Stop นะครับ Traction แต่ชอบมากเลยปุ่ม Start แบบอย่างเงี้ยมันดูเท่นะฮะ เกียร์ ออโต้6 speed นะครับ แล้วก็ปรับเป็น manual ได้ จะ manual ที่นี่ หรือว่า manual ที่ Paddle Shift ตรงพวงมาลัยก็ได้นะครับ ตรงนี้นี่ อันนี้ปุ่มปรับเสียงท่อนะครับผม มันจะมี Track Mode นะครับกับ Standard แต่เปิดตรงนี้เนี่ยคาดว่า ไมโครโฟนดุกน่าจะ ทำให้ sound ไม่ค่อยชัด ไว้ใครสนใจมาดูคันจริงเลยแล้วกันนะฮะ ปุ่มปรับโหมดอยู่นี่ครับผม มีสปอร์ต นะฮะ ไปดูก่อน นะครับ นี่ sport mode นะฮะ Middle แล้วก็ Green นะครับผม ชื่อเขาจะต่างจาก BMW นิดหน่อยนะครับ Green ก็คือ Eco นั่นแหละนะครับ สิ่งที่จะปรับเปลี่ยนก็คือแน่นอนครับ เครื่องเกียร์พวงมาลัยคันเร่งเบรกนะครับผม Sport Mode ก็จะปูดปาร์ตนะครับ จากปกติคันนี้ tune up มาก็ขับสนุกอยู่แล้วก็ขับสนุกยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึง feeling การขับขี่กันสักนิดนึงสำหรับรถมินินะครับ คันนี้ก็เอาไปแว้นแวดแวดมา อารมณ์เขาจะเหมือนขับรถโกคาร์ทอะเตี้ยๆติดพื้น ติดถนน ความนิ่มนวลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่คันนี้เปลี่ยนโช้คมาไงมันก็เลยดีขึ้น โช้ค KW ก็คือทำงานทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกคันนี้ซื้อไปไม่ต้องแต่งแล้วก็คือครบๆนะครับ ยิ่งถ้าใครชอบสีเหลืองด้วย เหลืองส้มเนี่ย เหมาะมากๆเลยนะฮะมาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับผม แล้วก็ ที่เก็บของนะครับ ตรงที่วางแขนนะฮะ แล้วก็ยกขึ้นมาได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าที่วางแขนเกะกะเราก็ดึงออกมานะครับ ให้ดูสภาพเบาะ เบาะมีรอยยับบ้างตามการใช้งานนะครับ ช่องเก็บของด้านหน้านะครับ Panoramic Sunroof นะครับนี่ แต่ว่าตัวม่านตรงนี้เป็น manual นะ เปิดปิดม่านนี้เป็น manual แต่ถ้าสมมติว่าเปิด Sunroof ก็ปกติครับ ด้านหลังก็เปิดปิดม่านเป็น manual เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าจะเปิดม่านด้านหลังต้องมีคนนั่งหลัง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราลองไปนั่งหลังกันดีกว่าว่าที่ลูกบอกว่ามันแคบเนี่ย มันแคบได้ขนาดไหนครับผม นั่งอยู่ด้านหลังแล้วแน่นตึกเลย <laughs> ลูกสูง 173 หนัก 87 นะครับ ก็ใช้คำว่า เนี่ยเข่าชน นะครับ ถ้าคนขับสูงกว่าดุก ก็ชนกว่านี้อีกนะฮะ โอเค มีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ ตรงกลาง ด้านขวานะครับผม สแตมป์ติดลำโพงด้วยว่า Harman Kardon ให้ด้านหลังมาด้วยนะครับ ด้านหลังไม่มีช่องแอร์ เพราะว่าไม่รู้จะยัดช่องแอร์ไว้ตรงไหนกันแล้วนะครับ รถมันไซส์เล็ก แอร์จากด้านหน้าเข้ามาทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ มีจุดยึดเบาะเด็กให้นะครับผม 2 จุดเนาะ ไม่มีพนักวางแขนให้นะครับ นั่ง2คนนี้ก็คือเต็ม ใช้คำว่าเต็มแน่น เพราะฉะนั้น ก็ลูกเล็กๆพอไปได้นะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่4คนนั่งไปแน่นๆ ก็โดยสารกันไปภายในเมือง โอเค ข้ามจังหวัดดูว่าเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ย ถ้าจะเอาไว้เดินทางไกลหน่อยก็ขอเป็น2คนดีที่สุดนะครับผม หรือเต็มที่ก็มีลูกเล็กอีกคนหนึ่งแต่ประเด็นหลักของคันนี้แน่นอนครับ แต่งเต็มคัน นะครับ ราคานี้ก็ถ้าซื้อไปทำเองก็เกินนะครับ เสียเวลาด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเหมาะกับใครบ้างครับผมกับเจ้า F56 คันนี้ครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ detail ของแต่งเต็มคันนะครับผมแล้วก็สภาพความสมบูรณ์ของเจ้า F56 คันนี้ทวนกันสักนิดนึง Cooper S นะ เป็นรถปี 2014 เลขไมล์ประมาณ 72,000 ราคา 1,590,000 บาท ถ้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุด 1,250,000 มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง แน่นอนอย่างที่ดุ๊กบอกไปมันเล็กใช้งาน 2 คนกำลังดี ผู้โดยสารเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เป็นครอบครัวแบบ มีลูกโตแล้วเนี่ยไม่แนะนำคุณพ่อคุณแม่จะซื้อรถเล็กๆ ให้ลูกขับไปโรงเรียน ขับไปมหาวิทยาลัย คันนี้โอเคตอบโจทย์นะครับผม หรือใครที่อยากได้รถที่ขับสนุกสไตล์โกคาร์ทเอาแบบอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยเป็นคันที่2นะครับไว้ขับเล่น คันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันแต่งเสร็จแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับผมนะฮะตามลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรเข้ามาได้เลยครับ น้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name วันนี้ดุ๊กขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ